สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง youtube แฟนคลับลุงพลฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง youtube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับผมเชื่อว่าเป็นการเกลียดชังมากกว่ามีเกี่ยวเนื่องหรือมีการไปกดดันกันเพราะลุงพลนะ่ะเห็นมีการทำแล้ว ไม่เห็นใจว่าลุงพลเขาเจออะไรบ้างซึ่งลุงพลนะ่ะก็ได้ขอขมาถแถลงขอโทษซึ่งถ้าเป็นพวกเรานะ่ะชิวชิวไม่เป็นไรนะลุงพลเมื่อมันเป็นเช่นนั้นคำตัดสินเป็นที่สุดในศาลชั้นต้นเขาคงไม่อุทธรถ้าไม่อุทธรก็จบคำตัดสินก็เป็นศาลชั้นต้นก็เป็นที่สุดก็คือรอลงอาญาส่วนคดีไม้มันไม่มีอะไรที่ควรจะอุทธร เรื่องนั้นก็สิ้นสุดเพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนมีบางข้อถูกตัดออกจะเหลือแค่ครอบครองไม้โทษเบาๆก็ไม่มีการอุทธรณ์แต่คดีนี้นะ่ะมันจะเป็นการตัดไม้เพราะว่าคดีขอนไม้ลุงพลคือเขานะ่ะฟ้องเรื่องทำไม้แต่ศาลนะ่ะก็ไม่ได้พิจารณาเรื่องทำไม้ เหลืออย่างเดียวคือครอบครองไม้คดีก็เบาแต่คดีนี้เป็นเรื่องของตัดไม้ก็ยังมีความผิดตรงนี้นะผมบอกว่าเป็นลักษณะประสบการณ์ของลุงพลแต่ทำไมไม่ใช่อันอื่นในการต่อสู้อันนี้นะก็อยู่ในมุมมองต่างๆในการพิจารณาในส่วนตัวมองว่าเจตนาได้ประโยชน์อยู่นะเจตนาที่จะให้เกิดความรุ่งเรือง การกระทําได้ประโยชน์เพราะว่าลุงพลน่ะคำรับสารภาพเนี่ยถือว่าได้ลดโทษจากศาลลุงพลสารภาพว่าตัดเรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องของลูกผู้ชายไม่ใช่คนชั่วร้ายก็เขาตัดอยู่นะจะบอกว่าไม่ตัดก็ไม่ได้ดังนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ในมุมมองของทนายผมเชื่อว่าทนายทำคดีไม้ดีระดับหนึ่งละ ผลการรอลงอาญาก็คือความดีของลุงพลและทุกคนด้วยความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ผมจะกล่าวถึงบุคคลในสามบ้านเป็นหลักเท่าที่มีข้อมูลที่ปรากฏในโซเชียลหรือเป็นข้อมูลที่คนนั้นเขาพูดสแสดงออกมาจริงๆไม่ได้แต่งเติมใดๆทั้งสิ้นบุคคลแรกเราจะมองข้ามเธอไม่ได้บุคคลนั้น มีอิทธิพลต่อรูปคดีอย่างมากนั่นคือผู้สูญเสียหรือผู้เป็นแม่มีอะไรที่น่าสนใจมากในคดีนี้เราไม่ได้หมายความว่าท่านคือคนลงมือแต่เราเนะี่ยอยากนำข้อมูลบางประการกลับมาอธิบายให้ท่านทั้งหลายช่วยวิเคราะห์กันไปด้วยอันแรกสิ่งที่คุณแม่ได้ทำให้เกิดข้อมูลเหล่านี้ขึ้น ที่ติดใจมากก็คือแม่บอกสังคมว่าเธอให้ลูกหรือพี่สาวคนโตโกโหกเรื่องเวลาน้องหายให้โกหกว่าเพลอหลับไป10นาทีตื่นมา9โมงคือตอนนั้นทุกคนกำลังอยากรู้ว่าน้องหายกี่โมงอยากรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงคนที่อยู่ใกล้ชิดน้องที่สุดคือพี่บอกความจริงได้ไหมว่าไม่เห็นน้องหรือ รู้สึกว่าไม่เป็นไม่เห็นน้องบริเวณที่ตัวเองอยู่ประมาณกี่โมงจริงๆแล้วนะ่ะควรจะบอกความจริงครับเพราะเขานะ่ะเป็นน้องแต่ทำไมจึงโกหกถ้าไม่โกหกจะเกิดอะไรขึ้นก็จะสามารถช่วยกันได้ทันท่วงทีแต่เมื่อโกหกแล้วทำไมจึงโกหกปล่อยเวลาที่จะให้ชาวบ้านรู้ความจริง ส่วนตัวน่ะคิดว่าเสียหายมากทําไมไม่บอกความจริงหรือมันเป็นผลผลเสียต่อใครหรือถ้าพูดความจริงน่ะข้อมูลอีกอย่างคือคนที่เป็นพี่ไปเจอป้าแตนในเวลาก้ามมกาสามนาทีแล้วไปถามป้าแตนว่าเห็นน้องไหมป้าแตนถามว่าทําไมหาน้องไม่เจอเธอก็บอกว่าเพลอหลับไป10นาทีมัวแต่ดูมือถือเพลอหลับไปยังไงก็หาต่อนะ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ตาชานกกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้ตาก็มาทำคลิปขอบคุณ fc ลูกหลานที่รู้ว่าตาไม่สบายแล้วโทรเข้ามาให้กำลังใจคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจตาหายเร็วๆเ,เป็นห่วงตาคิดถึงลูกหลานก็อยากให้ตาหายจากเป็นไข้เร็วๆว,วันนี้นะ่ะตาก็รู้สึกดีขึ้นแล้วตาก็กินข้าวได้เยอะไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานกินข้าวแทบไม่ได้กินได้นิดหน่อยขอบคุณป้าแตนที่คอยดูแลพ่อเรายังมีลูกหลานลูกหลานอย่างรักและคิดถึงเราอยู่คอยดูแลเราทั้งหายามาให้ FC อยู่ต่างแดนก็ส่งกำลังใจมาให้ตาก็คิดว่าช่วงนี้อย่างขึ้นไลฟ์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อีกวัน2วันถ้าตาหายได้ ตาจะไลฟ์กับ fc ลูกหลานอีกยังเหนื่อยอยู่เราก็อยู่คนเดียวไปก่อนถ้าหายแล้วก็ค่อยออกไปหาเพื่อนตาก็คิดว่าอีกไม่นานน่าจะหายดีมันก็เป็นไข้หวัดเจ็บคอวันนี้รู้สึกเจ็บคอดีขึ้นไม่เจ็บเหมือนเมื่อวานดีขึ้นแล้วมี fc อยากจะให้ตาไลฟ์ตอนเที่ยง ตาก็บอกว่าดูก่อนตาก็ต้องเช็ดตัวบ่อยตัวร้อนวันละ2ครั้ง3ครั้งไอก็ลดลงบางครั้งบางคราวเราก็ระวังแต่มันหลีกไม่ได้ตาก็ต้องทำคลิปคุยกับ fc ที่ให้กำลังใจเรามาตาขึ้นไลฟ์ได้ตาจะขึ้นปกติแต่ก่อนอ่ะมันก็ร้ายแรงแต่ทุกวันนี้มันก็เบาลงมาแล้ว แต่ว่าเรารู้ว่ามันเป็นยังไงเราก็ได้ประสบการณ์ทั้งหมดประสบการณ์อะไรเป็นไขยอยนน่อย่างนั้นอย่างนี้ไข้มาลาเรียไข้จับสันไข้หวัดใหญ่ไข้ไทฟอยมันมีหลายอย่างแต่ไข้ามาลาเรียเนี่ยโอ้โหตาเคยเจอไข้ามาลาเรียมาแหนวทั้งตัวเลยนะความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เคยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้อย่างนี้ครับ คลิปนี้จะมาตอกกลับหนูผีความลับมันไม่มีในโลกถ้าอยากรู้เราต้องได้รู้ออกมาดิน้นดินดิ้นพรานออกมานั่งตอแหลออกมานั่งหลอกลวงเอฟซีหนูผีความลับหลุดครับผมไม่อยากจะขุดอะไรมากมายยิ่งขุดยิ่งรัว่วตั้งชื่อให้มันว่าไอ้น้องนรกสิ่งที่ออกมาพูดนะ่ะปล่อยให้มันเลอะเทอะไปข้อมูลที่มันรู้มาบางอย่าง มันให้เป็นความจริงมนโนไปรเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะสิ่งที่กูพูดต่อจากนี้คือของแท้มันคือความจริงฝากถึงหนูผีมีนะ้าผู้หญิงคนหนึ่งบอกมันต,าต่างๆนานา,นาเรื่องผลิตภัณฑ์ต,าต่างๆนา,นา,นาให้มันรู้แต่มันเป็นข้อมูลมั่วๆครับคงไม่ต้องบอกนะครับว่าน,าน,านา้าไหนสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ถึงหนูผี มันหลอกลวงเขาอีกแล้วหลอกลวงเรื่องวัวที่มันเลี้ยงมามีกี่ตัวมีห้าตัวหกตัวความหลุดออกมาแล้วมันหลอกเงินครับหลอกเงินคนในครอบครวัวซื้อมันหลอกเงินยายเงินนั้นเป็นเงินยายหมดวัวก็เป็นวัวของเขาโอ้โหขายวัวได้เงินก็ต้องไปใช้หนี้เขาหมดยืมเขามาความลับ ร่วยอีกแล้ววัวเป็นวัวของยายหลอกเงินยายไปซื้อวัวซื้อจริงๆตัวละหมื่นกว่าวัวน้อยน้อยเ8 0 0 0ัแต่อนี่น่ะไปหลอกยายว่าซื้อมาตัวละหมื่นสามหมื่นสี่เงินที่ซื้อวัวเงินที่ลงทุนเป็นเงินยายครับออกมามนโนสร้างภาพว่าเป็นวัวมันหลังจากนี้น่ะมันจะขายวัว เงินต้องเอาไปใช้หนี้เขาหมดกำไรอยู่ไหนมึงนี่โกโหกริ้นป้อนกะล่อนตอแหลสังคมจริงๆออกมาตอบกูหน่อยความคืบหน้าจากทางช่อง Youtube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้จะมาฝากถึงหนูผีได้ทีขี่แพ้ไล่นิสัยของหนูผีมันเลิกไม่ได้หรอกที่ออกมานั่งด่าคนโน้นคนนี้สันดานของมันแต่ทำไม ถึงออกมาด่ามันพูดแขวพูดแซะไม่เลิกคนอย่างมันต้องเจอคนอย่างกูมีคนถามว่าทำไมนาทีไม่เลิกด่าไม่เลิกว่าก็ดูดิครับผมสมควรที่จะเลิกไหมขนาดเมื่อคืนไลฟ์ไม่ได้เอ่ยถึงมันแต่มันก็นั่งด่าไม่เลิกผมก็จะด่ามัน ไม่เลิกเหมือนกัน f อฟคนไหนไม่เข้าใจไม่เป็นไร f อฟสายปัน่นสายป่วนที่อยู่ฝั่งมันไม่ต้องเข้ามาฟังวิรกรรมหนูผีมีเยอะเรื่องราวต่างๆที่มันทำไว้ประเด็นที่เคยด่าเคยว่ามันมันไม่เคยออกมาตอบเรื่องแผงโซลาเซลล์มันก็ไม่ออกมาตอบมันว่าบ้านลุงอย่างนั้นอย่างนี้น้นนำท่วมอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่เคยย้อน ดูตัวมันเองนี่ครับนิสัยสันดานเร็วๆของมันนี่คือสาเหตุที่คุณตาไม่กลับบ้าน FC รู้ไหมครับเพราะมันตัวเดียวถามว่าคุณตาคิดถึงใหญ่ไหมเขาคิดถึงครับเพราะหนูผีคนเดียวเขาถึงไม่กลับคุณตาเคยพูดอยู่คำหนึ่งว่าอะไรตาไม่อยากกลับบ้านกลับไปเดี๋ยวไปเจอมันเดี๋ยวจะทะเลาะก,กับมัน เดี๋ยวจะลงไม้ลงมือกับตาทําร้ายตาตาแก่แล้วตาสู้อะไรกับมันไม่ได้นี่คือสิ่งที่ตาพูดคำนี้มันไม่สมควรที่จะออกมาจากปากตากลับไปด้วยความระแวงว่าลูกชายจะมาทําร้ายพ่อหรือเปล่าทําไมตาคิดแบบนั้นเพราะตาเคยโดนครับชี้หน้าด่าจะทําร้ายแล้วมีคนห้าม